โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนก็ เมื่อวานหลังจาก ผลรัฐบาลไทยออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็คงทราบแล้วนะครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เลขที่ผมให้ไปนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับรัฐบาลในงวดนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับในงวดนี้ที่ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็มีสูตรบนนะครับ เป็น สูตรที่ยังเข้า2ตัวบนนะครับเป็นสูตรย่อยนะครับที่แบ่งออกมา ใช้ด้วยกันทั้งหมด3สูตรนะครับ ก็คือจะใช้ สูตรนะครับทางด้านหลัก10เนี่ย2สูตร หลักหน่วย1สูตรนะครับ ก็2ตัวบนมี3สูตรนี้นะครับและชุดนี้เท่านั้นนะครับที่เข้านะครับ เผื่อใครสนใจที่จะตามในวันนี้ต่อนะครับก็ก่อนอื่นนะครับ ก็มาคำนวณนะครับ ทั้ง3สูตรนะครับ สถิติย้อนหลังขึ้นไป1งวดนะครับ ก็มาเริ่มจากสูตรที่1กันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับ2บวก6บวก8คงที่นะครับ ก็จะได้เท่ากับ16ก็คือ6เพิ่มไป10แต้มเป็น0เพิ่มไป1แต้มเป็น1เพิ่มไป1แต้มเป็น2นะครับ สูตรที่1ได้ตัวเลขมา6012นะครับ นี่นะครับ6012ต่อมานะครับก็สูตรที่2นะครับ2บวก3 2ครั้ง ได้เท่ากับ8 8บวก2แต้มเป็น0บวก2แต้มเป็น2บวก2เป็น4สูตรที่2ได้ตัวเลขมา8024นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ8024ต่อมานะครับสูตรที่3ปากกาสีแดงนะครับ 4บวกกัน3ครั้ง 1บวกกัน2ครั้ง 8บวกกัน3ครั้งคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ38ก็คือ8บวก5แต้ม เป็น3บวก2แต้ม เป็น5นะครับ ได้ตัวเลขออกมา8 3 5ก็ตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้ก็มาคำนวณนะครับ งวดล่าสุดของวันที่1เดือนกันยานะครับก็ ทั้ง3สูตรนะครับ ก็ยังเป็น สูตรเดิมนะครับ ก็มาเริ่มจากสูตรที่1นะครับ4บวก7บวก8คงที่ คำนวณตัวเลขมาได้เท่ากับ19ก็คือ9บวก4แต้ม เป็น3บวก1แต้มเป็น4บวก1แต้มเป็น5ได้ตัวเลขออกมา9 3 4 5ตรงนี้นะครับ9 3 4 5ต่อมานะครับสูตรที่2 4บวก2 2ครั้งนะครับ4บวก2 2ครั้งคำนวณตัวเลขมาได้เท่ากับ8บวก2แต้มเป็น0บวก2แต้มเป็น2บวก2แต้มเป็น4ได้ตัวเลขมา8 0 2 4ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับสูตรที่3ปากกาสีแดงเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ7บวกกัน3ครั้ง7บวกกัน2ครั้ง1บวกกัน3ครั้งนะครับ7บวกกัน3ครั้ง7บวกกัน2ครั้ง1บวกกัน3ครั้ง คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ38ก็คือ8บวก5แต้มเป็น3บวก2แต้มเป็น5ได้ตัวเลขออกมา8 3 5ก็ตรงนี้นะครับ ทีนี้ พอคำนวณทั้ง3สูตรเสร็จนะครับก็เอามา ดึงเด่นตัวเลข สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับก็ ให้สังเกตงวด นี้นะครับ906เป็นหลักนะครับวิธีดึงตัวเลขนะครับ ก็เอาสูตร1กับสูตร2ที่เป็นหลัก10มาดึงเด่นว่า ตัวไหนเหมือนกันครับเช่นสูตรที่1งวดนี้คำนวณได้6012สูตรที่2คำนวณได้4680นะครับก็ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกันที่เลข 6 1 ตัว ดึง 6 ออกมากับเลข 0 นะครับ ก็ ชนกันที่ 6 กับ 0 ใช่ไหมครับ ก็เอา 6 มาจับคู่กับฝั่งทางหลักหน่วย ก็จะเป็น 6 1 6 6 6 8 6 1 6 6 6 8 ตัวที่ 2 ชนเด่นได้ 0 0 1 0 6 0 8 0 1 0 6 0 8 นะครับ จับคู่ได้ออกมา 6 ชุดนะครับ ก็ผลรางวัลออก 906 นะครับ ต่อมานะครับ ผลรางวัลออก 019 นะครับ ต่อมาผลรางวัลออก 903 นะครับ ต่อมาผลรางวัลออก 272 ต่อมานะครับผลรางวัลออก 872 ต่อมาผลรางวัลออก 605 นะครับ ต่อมาผลรางวัลออก 530 นะครับ ต่อมาผลรางวัลออก 453 นะครับ ต่อมาผลรางวัลออก 782 นะครับจะเห็นได้ว่า งวดนี้นะครับงวดที่เพิ่งออกไป ล่าสุดนะครับ มันออกตัวกลับนะครับ สูตรคำนวณได้ 28 แต่ออก 82 นะครับ เพราะฉะนั้น งวดนี้นะครับ ก็ คำนวณได้นะครับ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะครับ ก็เอามา ดึงเด่นตัวเลขกันอันดับแรกนะครับ ก็ทั้งสองสูตรนี้นะครับ จะ ชนกันที่เลข 4 1 4 ออกมา ส่วนหลักหน่วยคำนวณได้ 8 3 5 ก็เอาไปจับคู่ก็จะเป็น 4 8 4 3 4 5 4 8 4 3 4 5 นะครับ ก็ มันกลับกันสลับตำแหน่งกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนนะครับ กลับตำแหน่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเลยแล้วกัน โอเค ครับก็ กลับตัวเลขกันด้วยนะครับเพราะว่า ระยะสูตรตรงนี้นะครับมันจะมา2ตัวบน ตรงก็จริงแต่ งวดที่ออกไปเมื่อล่าสุดนี้มันออกตัวกลับนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้กลับ ด้วยนะครับพอกลับเสร็จ ตัวเลขก็จะได้ทั้งหมด6ชุดนี้นะครับ โอเค ก็เผื่อใครสนใจ3สูตรนี้นะครับแล้วเอามาชนเด่นกันนะครับ2ตัวบนนะครับ สูตรนี้ มีเพียง ชุดเดียวและ3สูตรนี้นะครับที่ เดินต่อนะครับ2ตัวบนเผื่อใครชอบก็ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ โอเค นะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็ ข้อมูลนะครับ ก็ที่นำมาเสนอก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ